Y Club Society วันนี้จะไปทำความรู้จักกันหนุ่มวายหล่อดีกรีนักกีฬาทีมชาติครับ ที่รับบทโป้จากซีรีส์ ThamePo The Series Heart That Skips a Beat ครับกับหนุ่มเอส ศุภ สง่าวรวงศ์ครับ ไปทำความรู้จักกับหนุ่มเอสกันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ ศุภ สง่าวรวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเอสครับ เดิมนะครับจะชื่อรวิพล สง่าวรวงศ์ครับ ซึ่งเราจะรู้จักเขานะครับในฉายาของฉลามเอสครับเอสนะครับเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช 2544 เป็นคนกรุงเทพนะครับเอสส่วนสูง 180 เซนติเมตรนะครับใส่เสื้อ XL นะครับอก 44 กางเกง L 31 รองเท้าเบอร์ 43 ครับ ประวัติด้านการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับที่โรงเรียน British International School จังหวัดภูเก็ตครับ ส่วนมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ส่วนระดับอุดมศึกษานะครับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเอสนะครับจะเป็นคนชอบสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับส่วนอาหารที่ชอบจะเป็นซูชิไก่ทอดหมูกรอบติ่มซำแล้วก็พวกพิซซ่าครับส่วนด้านเครื่องดื่มนะครับชอบผลไม้ปั่นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็น้ำพันช์ครับ เอสนะครับจะชอบเที่ยวทะเลและก็ชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับเอสนะครับนอกจากกีฬาว่ายน้ำแล้วนะครับก็สามารถเล่นเซิร์ฟแบดมินตันแล้วก็เทนนิสได้ด้วยนะครับหนุ่มเอสศุภนะครับมีดีกรีนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยนะครับและสังกัดสโมสรของบางกอกอีลิทสวิมทีมนะครับผู้คว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันระดับประเทศ และเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกมาแล้วด้วยครับ ซึ่งเขานะครับเริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงการแข่งขันกีฬาซีเกมปี 2019 ครับตลอดจนถึงการแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์โลกนะครับเหล็ก 3 ที่พาให้แฟนๆชาวไทยตกหลุมรักเขาในความสามารถ และกลายเป็นหนุ่มหล่อแห่งสระว่ายน้ำเลยทีเดียวครับ ผลงานในวงการบันเทิง นอกจากที่เรารู้จักหนุ่มเอสนะครับจากดีกรีนักกีฬาว่ายน้ำแล้วนะครับหนุ่มเอสได้เข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2563 นะครับที่ได้ร่วมเล่นซีรีส์บังเอิญรัก 2 นะครับ Love by Chance 2 นะครับ
ยิ่งคุณตุลพูดแบบนี้ คุณภูผายังไม่พอใจนะครับ
แต่ถ้ารักแล้วก็ยกให้หมดใจ
เดี๋ยวครับ
นี่มันนอกเวลางานแล้วคุณเลขา เวลาเนี่ย ต้องไปทำอย่างอื่น
แต่ว่าเอกสาร
และในปี 2566 นะครับกับซีรีส์ Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น
พี่กำลังพยายามหาทาง คุยกับทางโรงเรียนให้โรสอยู่นะ แต่ที่พี่มาเตือนอะเพราะว่าพี่เป็นห่วงโรสจริงๆนะ คราวหน้าบอกพี่ก่อนนะ
และในปีเดียวกันนะครับกับซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซน Naughty Babe นะครับเป็นเลขาอ้นครับ
จากรายงานการตรวจสอบ เราพบชิ้นส่วนของและกล้องวงจรปิดที่บ้านของนาย คนที่เข้าไปยุ่งกับรถของคุณนชา คือคุณเทม วงธีรวิทย์ครับ เขาสารภาพและซัดทอดว่าได้รับเงินจากคุณเทมครับ
และในปีที่ผ่านมานะครับ 2567 ครับ กับซีรีส์หัวใจไม่มีปลอมนะครับ Beauty Newbie รับบทเป็นโน้ตครับ
ถ้าให้น้องเขาลองสักครึ่งวันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะ ถ้ามึงจะเอาคอนเซปต์เดิมอ่ะ ก็ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนชุดอีกเป็นชั่วโมง สู้ให้ลองสักครึ่งวัน ถ้าไม่ work จะได้เลิกดื้อด้วย เฮ้ย ใจเย็นกันดิวะ น้องพูดขนาดนี้แล้วอ่ะแต่เป็นเรื่องพี่ใจร้ายเลยวะเราก็ผิดจริงๆแหละ โอเค โอเค
ซีรีส์มิตรภาพคราบศัตรู High School Frenemy ครับ รับบทเป็นทิว
ไหนมึงบอก3-3ไงวะ หอนที่อะไรวะ
หาเนี่ยเหรอ
ใช่ ไอ้พวกควายเนี่ย หาเรื่องผมก่อนครับ
ไอ้เด็กพวกนี้
และได้มีโอกาสร่วมเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกและเป็นนักแสดงนำนะครับในซีรีส์ ThamePo The Series Heart That Skips a Beat รับบทเป็นโป้ครับ ซึ่งเรื่องราวความรักความฝันที่จะนำทุกหัวใจนะครับให้คนดูได้ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับ เมื่อโป้นะครับได้มีโอกาสเข้าไปทำงานเป็นผู้กำกับสารคดีนะครับกับวงดนตรีวงหนึ่งนะครับที่เขาได้พบกับเทมครับหัวหน้าวงไอดอลอันดับหนึ่งอย่างมาครับที่กำลังจะทิ้งเพื่อนร่วมวงไปเปิดประสบการณ์คนเดียวที่เกาหลีครับและวงจำเป็นจะต้องถูกยุบ เรื่องราวอันวุ่นวายและความรักของพวกเขาจะก่อตัวกันยังไงนะครับสามารถติดตามกันได้ในซีรีส์ ThamePo The Series Heart That Skips a Beat นะครับหากต้องการติดตามผลงานของหนุ่มเอส ศุภนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ IG ครับ @ครับ est_rvp ครับอย่างไรแล้วนะครับก็ฝากช่วยส่งกำลังใจส่งสติกเกอร์โดเนทให้กำลังใจกันได้นะครับหรือกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับและมารอดูกันว่าในคลิปต่อไปนะครับ Y Club Society จะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้ดูกันอีกนะครับ